หญิงผิวขาวอาละวาด เหยียดแคชเชียร์ผิวดำ ลูกค้าอาละวาดกว่า 45 นาทีที่ร้านไมเคิลในชิคาโก คืนก่อนวันขอบคุณพระเจ้า เจสซี่ เกรดี้ได้อยู่ในร้านกับลูกสาวขณะเกิดเหตุพอดี และเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนใส่แคชเชียร์ เจสซี่ได้โพสต์ใน Facebook ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะโวยวายที่ถูกเก็บเงิน 1 ดอลลาร์เป็นค่าถุงใส่สินค้า เจสซี่ได้บันทึกวิดีโอของผู้หญิงที่ตะโกนประกาศว่า เธอได้ลงคะแนนให้ทรัมป์และเขาชนะ เมื่อผู้จัดการร้านพยายามที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ย ลูกค้ารายนี้ก็ฟ้องว่าแคชเชียร์ตะคอกใส่เธอเหมือนเธอเป็นสัตว์ แถมบังคับให้เธอซื้อถุง ก่อนจะกล่าวหาพนักงานผิวดำสองรายว่าเหยียดสีผิว และไม่ชอบที่เธอสนับสนุนทรัมป์ จากนั้นเธอก็เริ่มระรานชาวบ้านในบริเวณ แม้กระทั่งเจสซี่ก็โดนต่อว่าที่ไม่เข้าข้างเธอ ทั้งที่เป็นหญิงผิวขาวเหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นได้โทรเรียกตำรวจ แต่ได้ออกจากร้านไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง วิดีโอของเจสซี่ถูกอัปโหลดไปยัง YouTube และมีผู้ชมแล้วกว่า 2 ล้านวิว นอกจากนี้เจสซี่ยังได้จัดตั้งหน้า GoFundMe เพื่อหาทุนพักใจให้กับผู้จัดการที่โดนลูกค้าเถื่อนถลุงซะสะบักสะบอม